สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากเช่นเคยค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะสามารถดูวอลเลย์บอลสดนะคะในแมตช์อุ่นเครื่องระหว่างไทยกับจีนค่ะ เป็นแมตช์พิเศษนะคะฉลองครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตนะคะ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดวันนี้นะคะวันที่ 19 สิงหาคม เวลา 16 นาฬิกาทางช่อง YouTube ของ TVA Channel ค่ะ โดยวันที่ 19 สิงหาคมนะคะแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะคะต้องบอกว่าสามารถติดตามชมทีมสาวไทยของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยจะลงสนามพบกับทีมชาติจีนค่ะ ในการแข่งขันอุ่นเครื่องนัดพิเศษที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนค่ะ โดยจะทำการแข่งขันในวันอังคารที่ 19 สิงหาคมนะคะเวลา 16 นาฬิกาที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากค่ะ จะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube TVA Channel นะคะ การแข่งขันครั้งนี้นะคะไม่เพียงเป็นการทดสอบความพร้อมนะคะก่อนที่จะทำการลงแข่งขันชิงแชมป์โลก 2025 ของทีมสาวไทยนะคะที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ ที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังสะท้อนถึงการใช้กีฬาเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์นะคะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างสองชาติด้วยค่ะ รูปแบบการแข่งขันนะคะจะมีการเล่นจริงทั้งหมด 3 เซตค่ะ ก่อนจะมีเซตพิเศษคือเซตที่ 4 นะคะ นักกีฬาของทั้งสองชาติเนี่ยจะถูกผสมผสานอยู่ในทีมเดียวกัน เพื่อแสดงถึงมิตรภาพและการร่วมมือกันอย่างแท้จริงค่ะ หลังจบการแข่งขันนะคะจะมีกิจกรรมแฟนมีตด้วยนะคะ เปิดโอกาสให้แฟนวอลเลย์บอลนะคะได้กระทบไหล่นักกีฬา ถ่ายภาพและขอลายเซ็นในบรรยากาศที่เป็นกันเองค่ะ ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะทางช่อง YouTube ของ TVA Channel ค่ะ ก็อย่าลืมชมแล้วก็อย่าลืมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเรากันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแมตช์พิเศษเป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าสนุกมันและเร้าใจไม่แพ้แมตช์การแข่งขันจริงเลยละค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ